คอมเมนต์อาเซียนเมื่อพวกเขารู้ว่าเอกนิษฐ์ปัญญา นักเตะทีมชาติไทย ได้ย้ายกลับมาเล่นให้กับทีมสโมสรฟุตบอลเมืองทองยูไนเต็ดเหมือนเดิม หลังจากถูกยืมตัวไปเล่นที่สโมสรฟุตบอลอูราวะเรดไดมอนด์ระยะเวลายาวถึง สิบหก เดือนด้วยกัน ซึ่งทางเอกนิษฐ์ปัญญา เขาได้ลงเล่นทั้งหมด ยี่สิบสอง นัด และสามารถยิงได้ หนึ่ง ประตูให้กับอูราวะเรดไดมอนด์สำหรับในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ เขาลงเล่น เก้า นัด โดยมีเวลารวมในสนามทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบ นาทีด้วยกัน เอาละครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราลองไปฟังตัวอย่างคอมเมนต์ชาวอาเซียนกันเลยดีกว่านะครับ ว่าพวกเขาจะมีความรู้สึกยังไง คอมเมนต์แรก มันยากที่จะทำให้โค้ชมั่นใจในญี่ปุ่น ไม่แปลกใจที่ลุกมันฮากิมได้ลงเล่นแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นาทีเท่านั้น สำหรับการยืมตัว หนึ่ง ปี คนนี้เป็นคนมาเลเซียนะครับ หลังจากนั้นก็มีคนมาตอบเขาว่า ระดับของลุกมันฮากิม อยู่ดิวิชั่น หก ฮ่าฮ่าฮ่า คนนี้เป็นคนอินโดนีเซียนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ พวกเราอย่าลืมนะว่า ทีมอินโดนีเซีย คือทีมที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้ คนนี้เป็นคนมาเลเซียนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ ไทยคาร์ด คนนี้เป็นคนอินโดนีเซียนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ นักเตะญี่ปุ่นเก่งแล้ว จึงไม่จำเป็นต้องใช้นักเตะอาเซียน คนนี้ไม่รู้ว่ามาจากประเทศไหนนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ ขอให้โชคดีนะหนุ่มน้อย คนนี้เป็นคนอินโดนีเซียนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ เจลีกไม่แนะนำให้ไป คนนี้เป็นคนไอร์แลนด์นะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ มีอุปสรรคในเรื่องภาษา คนนี้ไม่รู้ว่ามาจากประเทศไหนนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ สัญญาการค้าของญี่ปุ่น คนนี้เป็นคนเวียดนามนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ ขอให้โชคดีนะที่รัก คนนี้เป็นคนไทยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ แค่ประตูเดียว คนนี้เป็นคนอินเดียนะครับ คอมเมนต์ต่อมาครับ อุระวะเรดไดมอนด์ต้องการแค่การตลาดและแฟนบอลชาวไทยเท่านั้น ระหว่างนักเตะอาเซียนที่ต้องการไปเล่นนอกลีก คนนี้เป็นคนมาเลเซียนะครับ หลังจากนั้นก็มีคนมาตอบกลับเขาว่า ไม่ครับ นักเตะไทยมีคุณภาพในการเล่นลีกต่างประเทศนะ แค่ว่าคุณภาพจะสู้กับคนญี่ปุ่นได้หรือไม่ เพราะคนญี่ปุ่นในท้องถิ่นแข็งแกร่งจริงๆ คนนี้เป็นคนมาเลเซียนะครับ เอาละครับก็จบลงไปแล้วสำหรับตัวอย่างคอมเมนต์ชาวอาเซียน ที่พวกเขาออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการย้ายกลับมาเมืองทองยูไนเต็ดของทางเอกนิษฐ์ปัญญา นักเตะทีมชาติไทยนั่นเอง